เลขเด่นนะครับ8และ3นะครับผม ฟัน8นะครับ ตัวเจาะนะครับผม83 84 85 87 34 35 37ถูกกันนะครับผม45 47 57เลข3ตัวนะครับ834 835 837นะครับหวยลาวพัฒนานะครับ งวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับวันนี้ก็เบาๆกันนะครับผม เลขเด่นนะครับ8และ7นะครับ ฟัน8นะครับ ตัวเจาะนะครับผม87 81 85 86 71 75 76ตัวกันนะครับ15 16 56เลข3ตัวนะครับ871 875 876นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแจ้ง กระดานที่ ผมเขียนนะครับมันเป็น กระดานดำอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ ไม่สามารถปรับสีได้นะครับ มีหน้าที่เขียนแล้วก็ลบเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ